ไปลงได้แล้ว
โอ้ย แตกเลยอะ บิดก็ได้แห้งแตกนี่
แกมาขายบนนี้ที่ไหน
เดี๋ยวไว้เฮ็ดหยัง บ่ต้อง บ่ต้อง มันแฮงโตบ่ดี เดี๋ยวเป็นหยังมาพระรับผิดชอบ
เอานี้ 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 เอาถือไป แกจะสิขึ้นปั๊บก็สิซ่อมรถ
เข่งโซ่เนี่ยบ่เป็น 10 บาทหนึ่ง
สเตอร์น่ะมันขวบขวบ
ไปเอาไปเข่งโซ่มันเปลี่ยนไว้สเตอร์กูบ่ดีเห็นไหม
พับลงไปเบาะนี่ค่ะ เบาะนี่ เบาะใหญ่ข้าหมอน เออ พับลงไปโลด
ไปบ้านไหนลุงไห้
ไปหาหมู่แถวนี้ละ บ่ไกลดอก ก็ได้เลาะอย่างเดียวที่เดียวนี่ ในการเดินทางล่าเห็ดของเรานี่ ต้องผ่านหลายอำเภอมากนะครับ นี่อำเภอแรกก็คือเหล่าเสือโก้กนะครับ ตอนนี้ ในช่วงเช้านะครับ ก็ระยะทางไปสุรินทร์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 250 นะ ถ้านับจากบ้านผมไป ก็ยังไม่เคยกินนะครับ ก็คือเห็ดผึ้งข้าวดงนะ ผึ้งข้าวธรรมดานี่ผมได้กินหลายครั้งแล้ว ก็ถือว่าเป็นการอยากลองของใหม่นะครับ แล้วก็ป่าใหม่ๆด้วย ก็มีการดิ้นรน ลองดูนะครับ ตอนนี้ถึงทางเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีแล้วนะครับ เวลาเรามาถึงอุบลนี่เราอย่าวิ่งเข้าเมืองนะครับ ติดหนักถ้าเราจะไปต่างอำเภอ ถนนเลี่ยงเมืองนี่ก็คือสาย 231 นะครับ 231 เราก็จะเลี้ยวไปตามถนนเลี่ยงเมือง ปกติอุบลนี้จะมีอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ที่อยู่บนแยกนี่หลายอันอยู่ หลายแยกก็คือแยกที่ไปอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็แยกที่ไปจังหวัดยโสธรนะครับ ก็จะมีอุโมงค์เลี่ยงเมืองอยู่
จะถ่ายอุโมงค์เหรอ
อุโมงค์แรกนะครับตัวนี้ อุโมงค์ตัวนี้เป็นแยกไป จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่ง พัฒนาการตัวนี้นี่มีคนถ่ายเยอะแยะนะว่าเกิด สมัย พลเอกประยุทธ์นั่นเองนะ <laughs> ก็ แล้วแต่คนว่าแต่ความจริงก็คือใช่ครับเพิ่งทำเสร็จได้ประมาณไม่ถึงปีนะครับ เป็นอุโมงค์ที่สวยงามทำให้รถไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้นี่คืออุโมงค์แรกของอุบลนะครับ ซึ่งอุบลจะมีอยู่สองอุโมงค์นะครับก็คือ อุโมงค์ แยกอำนาจกับแยกยโสธรนะครับซึ่งเราต้องผ่านทั้งคู่นะครับ เพื่อที่จะเดินทางสู่เส้นอุบลศรีสะเกษซึ่งยังไม่ได้ทำอุโมงค์นะครับตอนนั้นต้องอาจจะรอให้ประยุทธ์มาเป็นใหม่ก็ได้เนาะ <laughs> นี่นะครับอุโมงค์ที่2นะครับ เราจะไปสุรินทร์เราก็ต้องมุ่งหน้าไปอีกนะครับผ่านอุโมงค์นี่เป็นการระบายรถที่ดีที่สุดสมัยก่อน แยกเหล่านี้นะครับ รถติดมากเลยเพราะฉะนั้นใครที่มาอุบลนี่ก็ จำเส้นทางนี้ไว้นะครับว่าให้วิ่งถนนเรียบเมืองนะเขาเรียกว่าเรียบเมืองเหรอไม่ใช่นะครับเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลขตามที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับนี่ สะดวกมากนะครับรถไม่ติด เราจะไปศรีสะเกษนะครับป้ายข้างหน้าคือศรีสะเกษกับสุรินทร์ก็คือตรงไปนะครับ เราจะถึงศรีสะเกษ ระยะทางประมาณ60กว่ากิโลนะครับ ส่วนสุรินทร์ก็คือจากศรีสะเกษไปอีก100กิโลนะ รวมแล้ว160ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ แล้วก็จะไปถึงที่เก็บเห็ดเราก็น่าจะ อยู่ที่นู่นแหละ200กว่านะ200กว่ากิโลในการเดินทางนะครับ
สุรินทร์ 160นะ
160นะประมาณนั้นสุรินทร์นะครับ แล้วเราก็ถึงแยก คำน้ำแซบนะครับที่ จะ เลี้ยวขวานะครับออกจากเส้นรอบเมืองนะครับ ไปทางศรีสะเกษนะครับตัวนี้ เห็นว่า อยู่ประมาณสัก60กิโลนะครับ ซึ่งเราจะวิ่งประมาณ1กิโล1ชั่วโมงประมาณนั้นนะ เพราะว่ารถนี่จะเอาตามความเร็วอยู่ตลอดคงไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะ ทำให้เรานี่ มันต้องมีรถติดบ้างนะครับ
จอด
หรือไม่ก็ ยังไงล่ะคือความเร็ว วิ่งเกินมันก็โดนจับนะ ประมาณนะครับ56เองนะครับ56กิโลเมตรครับ ทางอุบล ศรีสะเกษนะครับ ก็จะมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะ ก็นี่ชื่อ สุขใจแลนด์นะครับ ก็เป็นร้านอาหาร ที่อยู่ข้างทางนะครับ ก็จะมีกระท่อมนั่งกินข้าวทำนองนั้นนะครับ แล้วก็มีที่ คือยังไงคือที่ ดูวิวนะ แล้วก็เยอะแยะอยู่นะ ถ้าเราดูนี่พื้นที่ก็น่าสนใจ มีบางวันที่มาในวันหยุดนะครับ ก็จะเห็นคนเยอะแยะเลย ตอนนี้เป็นช่วงเช้าของวันทำงาน รถก็ค่อยๆทยอยเข้าไปจอดก็มีนะครับ แล้วก็ถือเป็นที่ท่องเที่ยวหรือเปล่านะร้านอาหารนี่ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า ก็ดูเอานะครับผม ตอนนี้เราถึงศรีสะเกษแล้วนะครับศรีสะเกษนี่ห่างจาก บ้านเราประมาณสัก100กิโลนะครับ ตอนนี้วิ่งมา100กิโลแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ทางสุรินทร์นะครับเราจะไม่เข้าในตัวเมือง เพราะว่าไฟแดงเยอะนะครับ ฝั่งน่าจะเป็นทิศใต้นะครับ เป็นทางเลี้ยว ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ก็จะผ่านแยกอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ2แยกแล้วก็จะถึงแยกที่ เป็นทางทิศตะวันตกที่ออกไปทางสุรินทร์นะครับ สิ่งที่มีมากมายนะครับเมื่อออกจากศรีสะเกษก็คือ ร้านขายหอมกระเทียมนะครับ จะมีเรียงรายตลอดนะครับเส้นทางศรีสะเกษสุรินทร์ในช่วงแรกนะครับกว่าจะถึง แยกส้มป่อยนี่ก็จะมีร้านแบบนี้นะครับ อ้าว <laughs> ก็มีบ้างนะที่เป็นอย่างอื่นนะครับเครื่องจักสาน รวมทั้งหอมกระเทียมเหมือนเดิมนะครับ เรียงรายตามรายทางเลยนะครับเยอะมาก มีทุกอย่างนะครับรวมทั้งเครื่องจักสานด้วย อีกอำเภอหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในช่วง เส้นทางสุรินทร์ศรีสะเกษนี่ก็คือ อำเภอห้วยทับทันนะครับจะมีร้านไก่ย่างนะครับ พวกเราจะซื้อ คือยังไง เป็นที่พักท้องตลอดเส้นทางนะตัวนี้คนจะซื้อเยอะ จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับก็จะ ไก่ย่างนี่เรียงร้านกันเลยแหละ ก็มีเยอะมากนะให้เลือก ที่จะทานเนาะถ้าเราผ่านบ่อยๆก็คงจะมีร้านประจำอะเนาะ อันนี้นี่เป็นอำเภอที่น่าสนใจมากนะครับห้วยทับทัน ตอนนี้คือ4 โมงครึ่ง เราจะวิ่งถึงสุรินทร์นี่ไม่น่าจะเกินเที่ยงนะครับ เพราะเหลือระยะทางนี่ไม่ถึง 60 กิโลนะครับ จากนี้ไป ก็คงไปกินข้าวเที่ยงกันที่สุรินทร์กันนะครับผม ถึงแล้วครับนี่อำเภอบัวเชดนะครับ ผมดูไปแล้วเหมือนบุณฑริกเลยนะ เพราะว่า ดูเทือกเขาครับ เทือกเขาฝั่งนู้นนี่ ที่เห็นลับๆนู่นนะครับ นี่คือเทือกเขาเขียวๆนี่นะ เนี่ยเทือกเขาพวกนี้แหละที่เป็นที่เก็บเห็ดของนักล่าเห็ดทั้งหลายเนาะ <laughs> อำเภอนี้ก็สวยนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับ บรรยากาศน่าจะดี วันนี้เราจะนอนพักกันที่นี่นะครับ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปยังไงล่ะ ไปล่าเห็ดตั้งแต่เช้าหน่อย ก็มีความสุขทุกท่านครับนำมาพบกับอำเภอบัวเชดนะครับ สวัสดีครับ